สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้าน วันนี้ขอเป็นไลฟ์โค้ชบ้างนะครับ ในแนวทางของผมเองนะ ก็เป็นเรื่องการให้กำลังใจแล้วก็กระตุ้นตัวเอง ให้มีความเชื่อมั่นนะครับ พร้อมกับลงมือทำ โดยเฉพาะเรื่องของการหารายได้ การทำงานที่หนักขึ้นนะครับ หรือการตั้งเป้าหมายอะไรที่มันเป็นความสำเร็จหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับ ผมเองก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ เรียกว่ามีปมดีกว่า ปมด้อยของการที่มันแบบ อยากจะมีเหมือนคนอื่นเขาอะแล้วตอนเด็กๆต้นทุนเราต่ำอะ ความมั่นใจก็ไม่มีนะครับ ถูกเหยียบทับโดยสังคมอย่างเงี้ย ผมใช้วิธีอะไรมันถึง มีความเชื่อมั่น มี เรื่องของกำลังใจนะ โดยเฉพาะเรื่องใจอะยิ่งกว่าเรื่องกายนะครับ เรื่องใจที่แบบ ทำให้เราลงมือทำให้ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ เป็นวิธีที่คิดว่า มีความเป็นมนุษย์ที่สุดละ แล้วก็เชื่อว่าคนประสบความสำเร็จหลายคนเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้นะครับ เพราะผมเองก็ มีโอกาสได้ศึกษาวิธีการแล้วก็ลองมาปรับใช้ มันก็มีทั้ง work แล้วก็ไม่ work ก็เลยจะเอาแต่เรื่องที่มัน success มาแล้วกัน อย่างแรกครับคือเรื่องของ ปมด้อยนะครับ เราต้องทำความเข้าใจตัวเราก่อน ว่าเรามีปมจริงๆนะ เข้าใจปุ๊บยอมรับมัน เช่นปมว่าบ้านจนอย่างเงี้ย กูยอมรับเว้ยว่าบ้านจน ปมว่าหน้าตาไม่ดี กูมันหน้าตาไม่ดี จีบสาวไม่เก่ง เล่นกีฬาไม่เก่ง เล่นดนตรีไม่เป็น เรียนไม่เก่งอะไรเงี้ย คือแต่ละคนมันก็จะมีปมที่แตกต่างกัน คือลูกคนรวยเขาก็มีของเขานะ เพียงแต่ว่าเอาเรื่องคนส่วนใหญ่ดีกว่า คือเราจนไง ก็เอาเรื่องปมว่าเราจน มันไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ การยอมรับตัวเองว่าโอเค กูมีปม เพราะว่าเวลาเราเข้าใจมันแล้วอะอย่างน้อยเวลามี คนรอบข้างหรือว่าคนที่มาดูถูกเราอะเราจะรู้สึกแบบ ไม่ได้โกรธได้เกลียด รู้สึกเฉยๆนะครับ รู้สึกแบบ ก็กูก็เป็นอย่างเงี้ย คือถ้ามึงไม่พอใจกูก็ไม่ต้องคบ เห็นปะมันจะรู้สึกว่า มันช่วยป้องกันคนที่ toxic คนที่ไม่ใช่อ่ะออกจากตัวเราได้ดีมาก แล้วมันทำให้เราไม่คิดมากเว้ย แต่หลักคือเอาตัวเราก็คือแบบ เราไม่ได้คิดอะไรไปกว่าแบบกูยอมรับแล้ว มันก็เลยจะมาสู่ขั้นที่สองก็คือ แล้วทำยังไงล่ะ ถึงจะแก้ปมนั้น มันเป็นแท็กติกของผมเองครับ เขาเรียกว่าเอาปมด้อยให้กลายเป็นปมเด่น เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ YouTube หรือว่าเรื่องราวคนที่ประสบความสำเร็จอ่ะเขาออกมาตีแผ่มาแบ่งปันเยอะมาก มีคนไม่น้อยนะครับที่รู้สึกเหมือนเรามาก่อน แล้วเขาก็ลงมือทำอะไรบางอย่าง จนมันแก้ปมนั้นได้ครับ แนะนำให้ศึกษาชีวิตของ คนเหล่านี้เยอะๆ ถ้ารู้จักกันก็ยิ่งดีครับ ไปคุยไปถามไปแชร์ไปขอความรู้ อันนี้มันจะได้กับเราล้วนๆ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ อินเทอร์เน็ตมีก็ YouTube เลย เยอะแยะนะครับ เรื่องราวที่น่าสนใจ รับรองว่า คุณจะ ได้อะไรเยอะมากครับ จากประสบการณ์ของคนอื่น ซึ่งก็แน่นอนครับ มันต้องเอามาปรับใช้กับตัวเราให้ได้ นะ เราจะตั้งเป้าหมายแล้วว่าเราจะแก้ปมนั้นได้อย่างไร นะครับ อย่างเรื่องของ ความจนเนี่ย แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นเรื่องการทำงานหารายได้ละทำธุรกิจทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันได้รายได้เพิ่มขึ้นก่อน มันจะเกิดการตั้งเป้าหมายครับ เพราะว่าเราอยากจะเอาชนะปมของเราไง ซึ่งมันจะเปลี่ยนเป็นปมเด่นก็ต่อเมื่อเวลาเราสำเร็จในระดับหนึ่งอะครับ เราจะรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวพวกนี้ เป็นของล้ำค่า เป็นขุมพลังด้านมืดนะ เหมือนพระเอกการ์ตูนน่ะที่แบบ เวลาเอาด้านมืดมาใช้บ้างอะแม่งเก่งนะ แต่เราต้องควบคุมพลังนี้ไว้นะครับ ไม่งั้นเนี่ย เราก็จะกลายเป็นคนที่ดูถูกคนอื่น ไม่ต่างอะไรกับคนที่เราไม่ชอบถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเราจะเริ่มแก้ปมนั้นนะครับ เรารู้ว่ามันจะกลายเป็นปมเด่นแน่ ยามที่เราสำเร็จนะ บอกเลย นะครับ ทีนี้ยังไงต่อ วางแผนและ มองดูความเป็นไปได้แล้วนะครับ อย่างผมเองเนี่ยอยู่ในงานเซลล์มันก็ชัดเจนตรงที่ว่ามันมีเรื่องระบบคอมมิชชั่นอย่างเงี้ย มันมีเรื่องการทำมากได้มาก มีโปรแกรมต่างๆ มันก็ชัดเจนว่าโอเค ผมก็ต้องไปลงมือขายของให้มันได้ แล้วก็ได้ยอดขายตามเป้าหมายที่ต้องการถึงจะได้รายได้เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำงานตาม เนื้องานที่เราอยู่ในวงการนั้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้เป็นเซลล์เนี่ย ก็ต้องดูว่ามันเป็นไปได้มากแค่ไหน อย่างถ้าคุณทำราชการแล้วคุณเป็นแนวๆแบบเจ้าหน้าที่สักอย่างหนึ่ง โอกาสที่จะทำมากได้มาก มันก็ต้องรอการเลื่อนตำแหน่งหรือโปรโมทอยู่แล้ว ซึ่งมันอาจจะ ไม่ทันกินนะครับ มันก็อาจจะต้องไปดูเรื่องของธุรกิจบ้างละ การทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำอะไรที่เป็นรายได้เสริมนะครับ แนะนำว่าให้ทำตามความถนัดของตัวเองก่อน อย่างเช่นคุณมีความชอบในเรื่องของกินอย่างเงี้ย แล้วคุณเชี่ยวชาญเลย คุณกินจนเชี่ยวชาญว่า อันเนี้ยมันอร่อย มัน ถ้าเอาไปขายต่อมันน่าจะมีคนซื้ออย่างเงี้ย คุณก็ต้องเริ่มจาก การหาแหล่งละ แหล่งของสินค้ามันอยู่ไหนบ้างใช่ไหม เรื่องของ ตัว การทำเองอย่างเงี้ยถ้าเราจะทำขายเองเราก็จะมีฝีมือซึ่งมันจะมีพื้นฐานจากความชอบของเราความเชี่ยวชาญนะครับ บางคนชอบเรื่องความสวยความงามอย่างเงี้ยก็อาจจะขายเครื่องสำอางได้ดีเพราะว่าใช้จริงถูกปะน่าเชื่อถือ หรือสุขภาพก็ได้นะอย่างการขายตรงที่เป็นอาหารเสริมก็ไม่ผิดนะครับถ้าคุณรักสุขภาพอยู่แล้วแล้วคุณออกกำลังกายเป็นอย่างเงี้ย คุณกินอาหารเสริมแล้วมันก็ได้กับตัวคุณเนี่ยเวลาคุณไปขายให้คนอื่นมันก็น่าเชื่อถือถูกปะ เพราะงั้นหมายความว่าจริงๆทุกคนน่ะเป็นนักขายอยู่แล้วแหละในตัว ก็ขายฝีมือไงครับขายความเชี่ยวชาญความสามารถ ถูกไหมมันก็ชัดเจนว่า เราใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็หาสินค้ามา ถ้าไม่มีต้นทุนเลยนะครับมันก็จะมีงานหลายอย่างเหมือนกันที่แทบไม่ได้ใช้เงิน ไม่ได้ใช้ทุนมากเช่นนายหน้าอย่างเงี้ย เรื่องของงาน พวกตัวแทนนะครับพวกหรือเซลแมนอ่ะชัดๆเลยก็คือเซลล์มีของของคนอื่นมาจับแพะชนแกะ A ชน B ได้ส่วนต่างได้เป็นหัวคิวอย่างเงี้ยเอเย่นน่ะ สรุปคือรอบตัวเนี่ยต้องมองหาอะไรที่มันสร้างโอกาสในการหารายได้เพิ่มนะครับแล้วก็ทำมากได้มากตามฝีมือถูกไหม คุณก็เริ่มรู้สึกว่า ไอ้เรื่องความเป็นไปได้อะมันมาจากพื้นฐานของสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยแหละ แล้วมันก็ไม่ต้องไปก๊อปปี้คนอื่นด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ดูแนวทางว่า ไอ้คนที่เชี่ยวชาญแล้วเป็นที่สุดของวงการน่ะเป็นใคร จะก๊อปปี้มันก็ไม่ผิดนะครับก๊อปปี้มันก็คือการแบบ เอาวิธีที่คนมันทำมาแล้วมัน work อะ ไม่ work ก็ค่อยๆปรับถูกไหมแต่อย่างน้อยก๊อปอะเช่นเปิดร้านชาบูหม่าล่ามึงเปิดแล้วกูก็เปิดมั่งราคากูเอาเท่ามึงเลย ก็ไม่แย่นะครับเพราะว่ามันเป็นอาหารที่อยู่ในกระแสไงถ้ามันอร่อยจริงอ่ะมันก็แย่งลูกค้าได้เหมือนกันนะ เนี่ยอันนี้คือเรื่องของการสร้างธุรกิจที่เรามีตัวอย่างสามารถลอกเลียนแบบได้ด้วยนะครับลูกชิ้นปิ้งอย่างเงี้ยมันก็ทำได้ เพราะงั้นมันไม่ได้ยากเย็นอะไร นะครับ ทีนี้จะ drive เรื่องของเป้าหมายจากการลงมือทำให้มันแบบเหมือนมีเงินอัดฉีดเรื่อยๆอ่ะมีเรื่องของกำลังใจเนาะ ให้มองไปถึงสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในชีวิตครับ อย่างผมเนี่ยปมมันก็คือความจนเนาะผมก็เห็นตัวเองว่าถ้ากูรวยกูจะมีความสุขป่าวะ ไปเที่ยวเมืองนอกแม่งความรู้สึกเป็นไงวะ มีรถสปอร์ตขับมันจะปลอดภัยมันจะเร็วมันจะแรงไหมวะ หรือว่ามีเมียสวยๆอย่างเงี้ยกูจะได้เลี้ยงเขาได้หรือเปล่าวะ สรุปก็คือไอ้ความต้องการความอยากเนี่ยพื้นฐานมันจะมาจากเรื่องของเป้าหมายที่อยากได้ทั้งนั้นเลยความรู้สึกอะครับ พลังอะความอิจฉาเนี่ย อิจฉาคืออยากมีอยากได้แต่ไม่ได้ไปเดือดร้อนใคร อิจฉาเพื่อนอะเพื่อนมันรวยกูอยากมีเหมือนมึงมั่ง มันต่างกับริษยาถูกไหมริษยาคือมันไม่อยากให้คนอื่นได้ดีเนี่ยเขาเรียกริษยา ซึ่งเราไม่ใช่คนริษยาใครครับเราเอาพลังความอิจฉาเนี่ยพลังที่เราเห็นภาพตรงนั้นน่ะ แล้วก็ไปลงมือทำนะครับมองตัวเองซ้ำๆบอกตัวเองทุกวันนะครับอยากมีอ่ะ อยากได้มอเตอร์เอ็กโปกูก็ไปดูรถเบนซ์เนี่ยกูอยากได้อ่ะ กูไปถามเลยว่าเขาทำยังไงว่าจะได้ขับ หาวิธีการความเป็นไปได้ต้องหารายได้เท่าไหร่เห็นไหม แล้วก็มันมีตัวอย่างคนเยอะมากที่แบบเมื่อก่อนกูก็โบกรถเมล์เนี่ยเหมือนผมเนี่ย ก็มีปัญญาซื้อเห็นไหม แสดงว่ามันทำได้ดิ แล้วก็ how ใช่ไหมยังไงก็งานอ่ะงานอะไรที่มันตอบสนองตอบโจทย์ก็ไปหามานะครับ แสดงว่าเราเนี่ยสามารถสร้างภาพแห่งความเป็นไปได้จากพลังแห่งความอิจฉานะ อยากได้เมียสวยเฮ้ยกูเห็นดาราไฮโซแม่ง แต่งงานกันนี่ต้องแบบรวย มึงรู้อยู่แล้วไอ้เหี้ยมันต้องรวยอ่ะมึงก็ต้องทำดิ มึงจะได้แบบแก้ปมไงเมื่อก่อนแม่งไม่มีผู้หญิงไม่มีสาวไม่มีใครสนใจมึงมีตังเนี่ยอย่างน้อยมึงมีดีสักอย่างหนึ่งละ เพราะมึงเลี้ยงเขาได้ไงไอตอนวัยรุ่นน่ะใช่แบบไอคนเล่นบาสเก่งเล่นดนตรีเป็นแม่งเท่หล่อเท่ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องการอะไรมากไงแต่พอโตขึ้นเนี่ย ผู้หญิงเขาก็ต้องการคนที่ดูแลได้เฮ้ยมีลูกกับมึงเนี่ยมึงส่งเรียนได้จนจบปริญญาเปล่าชีวิตดีไหมอ่ะก็อยู่แล้ว มึงก็อย่าไปเที่ยวโพสต์กระทู้แบบโง่ๆในพันทิปอะทำไมผู้หญิงแม่งต้องงี้ไอ้เหี้ยมึงก็หาตังค์นี่ครับ มันก็แค่นั้นเองเว้ยคืออันนั้นน่ะคือความจริงนึกออกปะเพราะงั้นเนี่ยเรื่องของ ไอเนี่ยก็คือเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับปะ ตั้งแล้วแม่งก็ทำมันแค่นั้นเลย นะครับ สรุปก็คือมันต้องมาจากภาพแห่งความอิจฉาเนี่ยแล้วเราก็ทำมัน นะ ก็จะได้แบบเฮ้ยมีเป้าหมายที่จับต้องได้เป็นรูปธรรม นะครับทำได้ นะผมก็เน้นว่าพลังแห่งความอิจฉาเนี่ยแม่งช่วยได้ นะครับ ทีนี้ครับใช้พลังนั้นไปเรื่อยๆเนี่ยต้องเริ่มให้รางวัลตัวเองเหมือนกันนะ มันจะมาจากรางวัลที่แบบมันเริ่มได้รายได้เช่นกูไม่เคยเที่ยวเมืองนอกเลยอะเริ่มจากซื้อทัวร์ถูกๆอ่ะ10,000 กว่าบาท 15,000เนี่ยมึงได้ไปเกาหลีแล้ว มันจะได้เป็นอะไรที่เฮ้ยมันเป็นความสำเร็จอ่ะ ถูกไหมเป็นความสำเร็จที่แบบกูได้แล้วเว้ยก้าวแรกที่กูกำลังจะมี รถอ่ะวันนี้ยังไม่ได้เบนซ์อ่ะเฮ้ยกูมีปัญญาซื้อซีวิก เท่ๆนู่นนี่นั่น มันจะเห็นภาพว่าเราอ่ะค่อยๆมีอะไรที่มากขึ้นเว้ย แล้วแม่งโคตรภูมิใจเลย นะมันจะ drive ตัวเราแบบไปเรื่อยๆแบบเอ้ยกูได้ซีวิกแล้วว่ะ เฮ้ยแม่งกูหาตังค์เนี่ยเดี๋ยวได้อีกสัก 2-3 แสนต่อเดือนเนี่ยกูได้แล้วรถเบนซ์เนี่ยมันจะค่อยๆได้ขยับไปเรื่อยๆนะครับแล้วภาพแห่งความสำเร็จอ่ะมันจะค่อยๆมาค่อยๆมาเรื่อยๆยังไม่จบครับ คุณจะรู้สึกว่าพอมันเริ่มมีตังค์เนี่ยสังคมมันจะเริ่มเปลี่ยน คือมีเงินน่ะนะ เช่นเอาแค่ไป มีปัญญาซื้อจักรยานที่มันแพงขึ้นมาหน่อยเนี่ยกูก็ไปเข้าชมรมปั่นจักรยานนะคือแน่นอนมันจะเจอคนอีกระดับละ ไอ้เพื่อนที่แบบคือผมก็ไม่ได้บอกว่าเพื่อนมันไม่ดีนะครับแต่ว่า เพื่อนอะ ถ้ามันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตดีไปกว่าเดิมอะ มันก็จะเป็นเรื่องเดิมๆคุยแต่อะไรที่มันเป็น เรื่องการบ้านการเมืองคุยชีวิตเก่าๆไปวันๆในเรื่องทำมาหาแดกแม่งก็ไม่มี คือยอมรับนะคุณต้องเสียสละไอ้เรื่องแบบนี้คือสังคมเดิมๆเนี่ยไอ้คนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณเนี่ยมันก็คือคุณไง สังคมแม่งเอาแต่กินเหล้าเอาแต่นินทาชาวบ้านเงี้ยมันก็ได้แต่แบบเนี้ยหรือว่ากูก็เป็นพนักงานทำงานไปไม่เคยเลยพูดจาว่าทำธุรกิจกูจะทำอะไรกัน มันจะไปรวยได้ไงวะ มันก็ต้องเริ่มมูฟสังคมนะจากไอ้กิจกรรมตอนเรามีตังค์แล้วเราแบบเริ่มที่จะไปเจอคนใหม่ๆนั่นแหละ หรือคุณมีตังค์ไปเรียนโทเงี้ยผมไปเรียนศาสตร์ศิลป์ 2-3 ล้านเนี่ยเฮียกูก็ได้เพื่อนมา ซึ่งเพื่อนแม่งก็คือระดับเทพๆลูกเทพอะทำธุรกิจรวยนู่นนี่นั่นเพราะงั้นเนี่ย มันเลยเป็นอะไรที่ ได้สังคมใหม่ๆมันก็ได้อาจารย์เพิ่มเดี๋ยวมันได้เพื่อนที่มันเป็นของจริงอย่างเงี้ยมันจะต้อง ช่วยเหลือกันแน่นอนครับเพราะว่าคุณก็ทำธุรกิจไงถูกไหม เนี่ยมันก็คือแบบไอการทำมากได้มากอ่ะ มันไม่ต้องตะเกียกตะกายเปลี่ยนสังคมอ่ะแต่เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนตัวคุณเอง มันต้องเริ่มมาจากมีตังค์นะยังไงผมยอมรับว่าไอ้คำเนี้ย เอาเรื่องหาเงินพอมีเงินสักระดับหนึ่งมันจะเริ่มซื้อสังคมได้เว้ย สังคมเนี่ยมันใช้เงินซื้อได้กูอยากมีเพื่อนที่ดีอ่ะกูก็จ่ายไปดิ แต่ก็ไม่ได้บอกให้ทำตัวเหี้ยๆนะแต่ก็ทำตัวให้มันดีขึ้นน่ะเรียนรู้อะไรใหม่ๆใช่ไหม กูเรียนโทอ่ะกูไปเจอสังคมนี้กูมีปัญญาไปเรียนไอ้คอร์สอะไรนั่นน่ะแบบคอร์สระยะสั้นน่ะ 2-3 แสนเนี่ยแม่งมึงได้แล้วเพื่อนน่ะ นะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปสกรีนนะว่าเอ้ยคนไหนโอเคไม่โอเคก็เดี๋ยวว่ากันถูกป่ะ เนี่ยเพราะงั้นเนี่ยสังคมมันจะค่อยๆเปลี่ยนแล้วไอ้คำแนะนำในการทำงานทำธุรกิจอ่ะมันจะเริ่มเฉียบคมขึ้น มันก็ไม่ได้มีทางลัดหรอกครับเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องที่ผมสรุปมาทั้งหมดเนี่ยไอ้เรื่องกระตุ้นตัวเองกำลังใจพลังใจอ่ะ มึงจะไปฟังบอดี้สแลมความเชื่อสัก10 รอบอ่ะมันก็ได้อยู่วันเดียวไงแต่ถ้าจะเอาระยะยาวอ่ะคือเรื่องนี้นะครับคือเรื่องภาพตัวเองอ่ะความสำเร็จ ความอยากนะครับความอยากความเงี่ยนอ่ะ นึกภาพไหมเงี่ยนอ่ะ เงี่ยนเนี่ยไม่ใช่คำหยาบนะไปอ่านมา คือมึงต้องอยากมากอ่ะ ไอ้ถ้าแม่งอยากเฉยๆแล้วไม่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยคือมึงไม่จริงมึงก็แค่แบบอารมณ์อ่ะ แต่อยากมากคือมึงอยากเห็นภาพตัวเองอ่ะกูจะขี่เบนซ์แล้วกูเป็นไงวะกูจะมีเมียสวยๆเนี่ยกูจะ สักครั้งในชีวิตอ่ะ กูก็บอกว่ามันเกิดมาชาติเดียวอ่ะดีกว่ามึงไปนั่งซื้อหวยอีก ซื้อมันก็ไม่ก็ไม่แย่นะถามว่ากูอิจฉาว่ะไอคนได้รางวัลที่หนึ่งอ่ะก็กูอิจฉากูก็เลยซื้ออ่ะก็นั่นไงมึงก็ลงมือทำแล้วไง เพียงแต่ว่าหวยมันไม่ต้องออกแรงนี่ว่า แต่ไอเรื่องทำมาหากินเนี่ยใช่มันต้องลงแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเกมระยะยาวผมเลยบอกให้ไล่ step ตั้งแต่แบบ ช่วงแรกอะนะครับแต่ถ้าเอาแบบคนตั้งใจจริงๆนะสำหรับผมเนี่ยมึงทำงานเซลล์เลย จบอะไรก็ช่างเถอะ อยากเป็นเซลล์เป็นลูกน้องเขาก่อนเซลล์เอาองค์กรนี่มันคือเซลล์มึงไม่ต้องเกรด 4.00 นะมันไม่จำเป็นว่ะ เซลล์เนี่ยเอาแบบมึงอยากรวยมาเลยอ่ะเนี่ย บริษัทไหนก็อยากได้มึงเงี่ยนอ่ะมึงบอกว่าเนี่ยมึงอยากรวยไงมึงถึงมาทำอาชีพเนี้ย โหเฮียเจ้านายที่ไหนก็อยากสอนกูก็อยากได้ลูกน้องอยากรวยดิเพราะว่าถ้ามึงขายจนตัวเองรวยกูก็รวยด้วยไอ้เฮีย win-win สัตว์ นะเพราะงั้นสรุปนะครับกระตุ้นตัวเองมาจากภาพเป็นความสำเร็จพลังแห่งความอิจฉานะเป็นพลังที่ ผม life coach อะแม่งผมดึงเอามาพูดตามเนี้ยเนี่ยคือขุมพลังของผมนะ แล้วบอกเลยว่าไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเลยว่ะมีแต่คนอื่นแม่งมาหนักหัวตอนกูโชว์รวยนี่แหละเหี้ยกูจะโชว์อะ ก็ช่างหัวแม่งถูกไหม ก็มันก็ปกติเหี้ยแบบ เป็นไฮโซมึงขับรถซุปเปอร์คาร์มึงก็โดนหมั่นไส้ มึงนามสกุลจิราธิวัฒน์มึงนามสกุลซีพีอะไรมึงอวดรวยอวดโพสอะไรมันก็มีคนเม้นอยู่แล้วอะไปสนแม่งทำไมวะเพื่อนก็ไม่ใช่ แต่ถ้ามันเป็นเพื่อนมันไม่ชอบมึงเพราะมึงแบบมึงโพสกับรถสปอร์ตเนี่ยมึงก็ไม่ต้องคบแม่งแล้ว ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เจตนาดีกับมึงเนี่ยช่างแม่งเสือกแสดงออกทำเหี้ยอะไรเรื่องพวกนี้แม่งมันไม่ต้องแสดงออกก็ได้เว้ย นะครับก็ฝากไว้ครับเนี่ยแหละครับความลับของผมนะครับสำหรับ session life coach เซลล์ร้อยล้านนะครับในการแบบดึงพลังตัวเองออกมานะครับเราพบกับคอนเทนต์ใหม่นะครับวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ